โอเคค่ะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับวิชาภาษา
ไทย
ภาษาไทย วันนี้เป็นสระ
เสียงสั้น
คือสระอะไรครับ
อิ
สระอิเสียงสั้นสระอิ
เมื่อวานเราเรียนสระอะแล้วก็สระเสียงยาวแล้ว
สระอิเสียงสั้น สระอิจะอยู่ตรงไหนของพยัญชนะต้นครับ
เหมือนกับสระอีที่อยู่ข้างบนเหมือนกัน
อยู่ข้างบนของพยัญชนะต้น
แต่ว่าแต่ว่าที่มันที่เขาเรียกว่าสระอีแตกต่างกันนั่นคือเขาจะไม่มีขีดเหมือนสระอี
ใช่ ไหนลองเขียนยังไงลองเขียนบนอากาศให้ดูสิ
เป็นมันเหมือนสระเหมือนสระอีแต่แค่ว่า ไอไอตรงขีดตรงนี้ไม่มี
โอเค ลากตรงลงมาแบบนี้แล้วก็หัวโค้งขึ้นไปเป็นหลังเต่าใช่ไหมครับ
แค่นั้นแค่นั้นมันง่ายมาก
ง่ายมากเลย ไหนลองอ่านให้ฟังสิครับ
สระอาอย่างง่าย
ตออี
ติ
ชออี
ชิ
รออี
ริ
มออี
มิ
อ่าเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันเลย โดยจะมีรูปภาพแทนพยัญชนะต้นให้และมีสระอิให้ โอเคไหมครับ โดยภาพแรกเป็นรูปของอ่างน้ำและสระอิก็กลายเป็น
ออีอี
ออีอี ข้อถัดไปเป็นรูปของถุงและสระอิก็คือผออีที รูปต่อไปเป็นโซ่และสระอินั่นก็คือ
ทออีที ซอโซ่บวกสระอิซออิซิ
ซออีซิรูปต่อไปเป็น
ลูกคอควายบวกสระอิคออิคิ
คออีคิต่อไปคือ
ลูกกอไก่
บวกสระอิก็เป็น
กออิกิ
กออีกิ รูปถัดไปเป็นดอเด็กบวกสระอิดออิ
ดิ
งองูบวกสระอิเป็น งออี
งออิงิ
งิ ชอช้างบวกสระอิเป็น
ชออิชิ
ชออีชิพอสำเภาบวกสระอิเป็น
ทออิทิ
พอสำเภา
พอสำเภาทออิพิ
สอเสือบวกสระอิเป็น
สออิสิ
สออีสิบอใบไม้บวกสระอิเป็น
บออิ
บิ
บิ
สอสลาบวกสระอิเป็น
อืมสอสลาบวกสระอิ
สออี
สิ
มอม้าบวกสระอิเป็น มออี
อิมิ
มิผอพึ่งบวกสระอิเป็น
พออีพี
ผออีผีวอแหวนบวกสระอิเป็น
วออีวิ
วออีวิรอเรือบวกสระอิเป็น
วอเอ้ยรออีริ
รออีลิและปอปลาบวกสระอิเป็น
ปออี ปิ
ปิ ปออีปิ
ปิ
ต่อไปเป็นรูปของพยัญชนะบวกสระอิอ่านให้ฟังหน่อยครับ
ดอเด็กบวกสระอิดอ
ดออิ
ดิ
ดิชอช้างบวกสระอิเป็น
ชอช้างบวกสระอิ
ชออิ
ชิ
ชิบอใบไม้บวกสระอิเป็น
เอ่อบอใบไม้บวกสระอิบออิบิ
บออีบิมอม้าบวกสระอิเป็น
อืมบอไม้บวกสระอิเป็นมออิมิ
มออิมิปอปลาบวกสระอิเป็น
ปออิปิ
ตอเต่าบวกสระอิเป็นตอ
อิติ
จอจานบวกสระอิเป็น
จออิ
จิ
จิ
ผอพึ่งบวกสระอิเป็น
ขออี
ผอ ผออิ
อิ ปิ
วอแหวนบวกสระอิเป็น
วออีวิ
สอเสือบวกสระอิเป็น
สออีสิ
สออิสีต่อไปเป็นแบบฝึกหัดถัดไปเลยคือมีรูปพยัญชนะต้นให้นะคะเป็นรูปภาพบวกกับสระอิและเขียนคำลงไปข้อแรกเป็นรูปของลิงบวกสระอิก็กลายเป็นรออิ
ลิ
เป็นรูปของช้างบวกสระอิก็กลายเป็น
ชออิชิ
ชออิชิ
ชออิชิเหรอ
เป็นรูปของจานบวกสระอิเป็น
จออิจิ
เป็นรูปของอ่างน้ำบวกสระอิเป็น
ออิอิ
เป็นรูปของทหารบวกสระอิเป็น
ทออิทิ
เป็นรูปของงูบวกสระอิเป็น
งออิงิ
เป็นรูปของใบไม้บวกสระอิเป็น
บออิบิ
บออีบี
วิพูดผิด
เป็นรูปของควายบวกสระอิเป็นคออี
คอ คิ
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 เป็นรูปของเด็กบวกสระอิเป็น
ดออิดิ
ดออีดีเป็นรูปของแหวนบวกสระอิเป็น
วออีวิ
วออีวิเป็นรูปของเสือบวกสระอิเป็น
สออีสิ
และเป็นรูปของอะไรครับ
รอเรือบวกสระอิรออิริ
โอเคข้อถัดไปก็เหมือนเดิมเลยพยัญชนะบวกสระอิเริ่มที่ทอทหารบวกสระอิก็จะเป็น
ทอ
อิ
อีทิ
พอพานกับสระอิก็จะเป็น
เอ่อทอทะพอพานบวกสระอิเป็น
พออิ
พิ
มาม้าสระอิเป็น
มออิมิมิ
มิสอเสือบวกสระอิเป็น
เอ่อสออิสิ
วอแหวนบวกสระอิเป็น
เอ่อวออิวิ
ต่อเต่าบวกสระอิเป็น
เอ่อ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 ตออิติ
ผอพึ่งกับสระอิก็คือ
เอ่อ
หอ
ขออีพิ
ผิ
พิ
ปอปลากับสระอิ
เอ่อปออี ปิ
ออ่างบวกสระอิ
เอิมออีอี
คอควายบวกสระอิ
เอิมเอิมเอิม
คอ
ทออีคิ
ชอช้างกับสระอิ
ชออีชิ
ชออิชิ
ชิเหรอ
ลอลิงกับสระอิ
เอิมลออีลิ
และตัวสุดท้ายดอเด็กกับสระอิ
ดออีดิ
ใบงานถัดไปคือการโยงเส้น ขวามือจะมีคำที่มีสระอิให้และซ้ายมือจะมีพยัญชนะบวกสระอิ
พอ
โดยรูปแรกก็จะเป็นรูปของพานกับสระอิ พออิ
พิ
พิก็โยงไปหาพิด้านขวามือ รูปถัดไปเป็นตอเต่าบวกสระอิก็จะเป็น
ตออีติ
ก็โยงไปหารูปขวามือตออิติ รูปถัดไปเป็นลิงบวกสระอิก็คือ
ลออีลิ
ก็ตามหาลออิลิให้เจอ ออ่างบวกสระอิก็เป็น
ออ่างบวกสระอิออีอิ
ก็ตามหาออิอิให้เจอ ซอโซ่บวกสระอิก็เป็น
ซออีซิ
ก็ตามหาคำว่าซิให้เจอ และสุดท้ายปอปาบวกสระอิก็คือ
ปออีปิ
ปออีปีก็โยงเส้นหาปออีปีให้เจอ
เอ
สำหรับใบงานถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการโยงเส้นเหมือนกัน โดยมีเฉพาะรูปภาพและด้านขวาเป็นคำที่มีความหมาย โดยรูปแรกนะคะ เป็นรูปของหมีที่อยู่ที่ขั้วโลกและมีหิมะตกเต็มไปหมดเลย รูปที่สองก็จะเป็นรูปของดอกมะลิ และรูปที่สามก็จะเป็นรูปของพ่อ และรูปที่สี่ก็จะเป็นรูปของลิเกลำ และรูปที่ห้าก็จะเป็นรูปของอะไรเอ่ยกะปินั่นเอง
ลิเกลำ
ข้อแรกเป็นรูปของ และคำขวามือก็จะมีคำว่ามะลิกะปิลิเกหิมะ และคำว่าบิดา โดยเริ่มจากรูปแรกนะฮู้รูปหมีที่อยู่บนขั้วโลกและมีหิมะตก
หิ
หิอะไร
หิมะ
หิมะ แล้วก็โยงเส้นไปหาขวามือเลยหิมะ รูปถัดไปเป็นรูปของดอกมะลิ หาคำว่ามะลิขวามือให้เจอนั่นเอง
บาย ดอกมะลิ
ใบเลยอ่ะ และรูปถัดไปเป็นรูปของพ่อและลูก
มะลิ
ขวามือมีคำว่าอะไรบ้างที่เกี่ยวกับพ่อ
ลิเก
เหลือคำว่ากะปิลิเกแล้วก็บิดา คือคำว่าอะไรครับที่เกี่ยวกับพ่อ
บิดา
บิดานั่นเองก็โยงเส้นบิดาเข้าหารูปของพ่อ แล้วข้อถัดไปมีรูปของคนผู้ชายแต่งตัวกำลังรำอยู่คืออะไรครับ
เอิม
เหลือคำว่ากะปิกับลิเก
กะ ลิเก
ลิเกถูกต้องลิเกรำลิเก แล้วข้อสุดท้ายก็จะเป็นรูปของกะปินั่นเอง แล้วก็โยงเส้นหาคำว่ากะปินั่นเอง โอเค แบบฝึกหัดถัดไป แบบฝึกหัดสุดท้ายแล้ว มีคำข้างบนให้ที่เป็นสระอิ และมีคำที่มีความหมาย
อ้าว
มีคำที่มีความหมายที่เราจะต้องนำสระอินั้นใส่ลงไป โดยเริ่มจากคำแรกเดี๋ยวจะให้เต้าหู้อ่านให้ฟังนะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลย โอเคเต้าหู้อ่านเลยครับว่าเขาให้คำอะไรมาให้เราบ้าง
อืม
บออี
บิ
ลออี
ลิ
พออี
พิ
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 ลออี
ลิ
ทออี
ทิ
ทอทงบ้าง ทออี
ทิ
วออี
วิ
ชออี
ชิ
ปออี
ปิ
ปี
ปิ
ปออี ปี
ปิ
หออี
หิ
หิอ่ะคำแรกมีรูปของดอกไม้มาแล้วมีคำว่ามะ มะอะไรมะลิอ่ะคำที่สองมีรูปของนาฬิกามาแล้วก็มีคำว่านาแล้วก็จุดๆๆกา
มะลิมะลิ
ก็ต้องเติมคำว่าคำว่าลิลงไป
นา ลิ เป็นตัว
นาฬิกา
รอจุฬาใช่ไหมแม่
ลอจุฬาลออิลิใช้ลอจุฬาภาพต่อไปมีรูปของกะปิมาให้มีคำว่ากะ <laughs> มีเฉลยด้วยมีคำว่ากะแล้วก็เติมปิลงไปรูปถัดไปมีรูปที่เด็กอยู่ที่ขั้วโลกแล้วก็กำลังเล่นอะไรอยู่ครับมีจุดๆๆแล้วก็คำว่ามะที่มันเย็นๆก้อนกลมๆสีขาวอะไรมะ
กะปิ เป็น มะ
หิอะไร
หิ
หิมะเฉลยแล้วรูปถัดไปเป็นรูปของพ่อและมีคำว่าดาให้จุดๆๆดาคือคำว่าบิดารูปถัดไปเป็นรูปของจุดๆๆแล้วก็ดา
หอ บิดา อะไรอะลูกละ
รูปอะไรนะ
เฉลยเฉลย
เออ อ๋อเป็นรูปของผู้หญิงเป็นนางรำเราเรียกว่าธิดา
ทิ
ใช้ทอทงทออิทิดออาดาคือรูปของคำว่าธิดารูปถัดไปมีคนที่เขากำลังไหว้เจ้าแล้วก็ทำจุดๆๆอยู่แล้วมีคำว่าทีคือคำว่าอะไร
ทุ
ทิที
พิทิ
ทออิพิพอพานทิที
พิธี
รูปถัดไปเป็นรูปจุดๆๆแล้วมีคำว่าชาอยู่อะไรนะจุดๆๆชาแล้วกำลังเป็นรูปของคนกำลังสอนหนังสือเขาเรียกว่าอะไรครับวิชาและรูปสุดท้ายเป็นรูปของ
รา
ราชินีนั่นเอง
ชิช
แล้วก็มีคำจุดๆๆรออาราจุดๆๆนออีนีแล้วก็เติมคำว่าชิลงไปราชินีเย้เสร็จแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเจอสระอะไรไว้ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ให้เต้าหู้ไปพักก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ